สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ Channel กินได้อร่อยด้วย เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำปลาทรายทอดขมิ้นกันครับ วันนี้ผมจะมีเป็นปลาทรายหรือว่าเรียกอย่างคือปลาเห็ดโคนนะครับ อันนี้ล้างทำความสะอาดแล้วก็ขอดเกล็ดผ่าท้องควักไส้เอาเหงือกออกให้เรียบร้อยนะครับ นี่ผมเตรียมไว้หมดเรียบร้อยแล้ว อันนี้แคะเหงือกออก ผ่าท้องควักไส้ครับ แล้วก็ขอดเกล็ดให้เรียบร้อยเลยนะ แล้วเดี๋ยวในส่วนของปลานี่เราพักรอไว้ก่อนนะครับ วันนี้ในส่วนของปลาทรายทอดขมิ้นเราก็จะทานคู่กับพริกน้ำปลามะนาวนะครับ เดี๋ยวเรามาเตรียมพริกน้ำปลามะนาวกันก่อนเลยนะ ก่อนอื่นก็พริกขี้หนูครับ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็หั่นซอยไว้ได้เลยครับ กระเทียมครับ สไลด์บางๆใส่ในพริกน้ำปลามะนาวนะครับ แล้วก็มะนาวครับ บีบมะนาวใส่ลงไปในพริกก่อนนะครับ เพื่อทำให้พริกไม่ดำนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคเลยนะครับ แล้วก็น้ำตาลทรายครับ เล็กน้อยนะ ตามด้วยน้ำปลาครับ คนผสมให้เข้ากันดีครับ เท่านี้แหละครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว น้ำจิ้มง่ายๆเลยครับ พริกน้ำปลามะนาวครับ พักรอไว้ก่อนเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ปลาทรายครับ นี้เราล้างทำความสะอาดขอดเกล็ดผ่าท้องควักไส้เอาเหงื่อออกเรียบร้อยนะครับ ก็ให้เรานำมาบั้งนะ เวลาบั้งมันจะบั้ง เฉียงๆไงครับ เฉียงตัวปลานะ บั้งย้อนเกล็ดเข้าไปครับ บั้งสักประมาณหนึ่งเซนนะครับ ระยะห่างจากกันนะครับ เวลาที่เราทอดเสร็จแล้วอ่ะ ปลาก็จะสวยงามแล้วก็ เนื้อจะกรอบอร่อยครับ เนี่ยครับ จะบั้งประมาณนี้ เก็บดู มีบั้งเตรียมไว้ให้เรียบร้อยเลยนะครับ เนี่ยครับ เราก็จะได้เป็นปลาที่เราบั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ นี่ก็พักรอไว้กันครับ เสร็จแล้วก็กระเทียมครับ วันนี้ผมใช้เป็นกระเทียมจีนแล้วก็กระเทียมไทยนะครับ อันนี้นำมาโขลกให้ละเอียดเลยนะครับ นี่แล้วก็กระเทียมไทยครับ ล้างทำความสะอาดให้ดีด้วยนะครับ ในส่วนนี้เราจะโขลกเอาไว้ทำกระเทียมเจียวนะครับ พอละเอียดได้ที่แล้วก็ให้เราพักรอไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ขมิ้นครับ วันนี้ผมเลือกใช้เป็นขมิ้นสดนะครับ นำมาโขลกให้ละเอียดเช่นกันครับ อันนี้พอละเอียดได้ที่แล้วก็ให้เรานำขมิ้นที่เราโขลกแล้วครับ ใส่ลงไปในปลาได้เลยนะ แล้วก็ตามด้วยพริกไทยป่นครับ ตามความชอบเลยนะ แล้วก็เกลือครับโรยลงไปให้ทั่วปลานะครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันดีนะครับให้เกลือพริกไทยแล้วก็ขมิ้นครับ คลุกให้ทั่วตัวปลาเลยนะครับ เราใช้ขมิ้นสดก็จะได้กลิ่นของขมิ้นที่หอมดีมากเลยครับแต่เกิดใครหาขมิ้นสดไม่ได้จะใช้เป็นขมิ้นผงก็ได้เช่นกันนะครับอันนี้ก็ปรับได้ตามความสะดวกเลยนะครับ กลิ่นขมิ้นที่เราโขลกใหม่ๆนี่หอมดีมากครับ ทาให้ติดตัวปลาให้ทั่วเลยนะครับแล้วก็ให้เกลือกระจายทั่วๆเนี่ยนะครับเดี๋ยวจะเค็มเป็นหย่อมๆนะ เวลาใส่เกลือเราก็ไม่ต้องใส่เยอะนะครับเราแค่ให้มีรสปลาแรมปลาแรมก็พอครับ ว่าเดี๋ยวว่าเวลาที่เราทอดออกมาแล้วจะทานก็อร่อยได้รสชาติที่เค็มที่ผิวนิดน้อยแล้วก็เนื้อปลาที่หวานครับ ได้ความกรอบความหอมจากขมิ้นแล้วก็กระเทียมที่เราใส่ไปด้วยครับ นี่พอเราเคล้าทั่วกันดีได้ที่เราก็นำไปทอดได้เลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาลงมือทำกันเลยครับก่อนอื่นก็ตั้งกระทะน้ำมันให้เริ่มร้อนก่อนนะครับ พอน้ำมันเริ่มที่จะมีความร้อนครับสังเกตลายน้ำมันนะให้เริ่มเดือดหน่อยๆก็พอครับไม่ต้องรอให้ร้อนจัดนะครับก็ให้เรานำกระเทียมที่เราโขลกไว้ครับลงมาเจียวก่อนเลยนะครับ ไม่ต้องรอน้ำมันร้อนนะครับเพราะว่าเกิดน้ำมันร้อนจัดมากเกินไปพอลงกระเทียมลงไปเสร็จแล้วอ่ะกระเทียมจะไหม้เลยครับ เหลืองเร็วแล้วก็ไหม้จะไม่กรอบนาน แล้วก็ โรยเกลือเล็กน้อยครับ นิดหน่อยพอนะให้กระเทียมพอมีรสชาติเค็มนิดๆพอครับ เวลาทานจะได้อร่อยนะ แล้วก็เจียวให้กระเทียมเหลืองสวยเลยนะครับ เราเจียวกระเทียมในน้ำมันที่เราจะใช้ทอดปลาเลยนะครับเวลาที่เรานำปลามาทอดเราก็จะได้กลิ่นหอมด้วย เจียวกระเทียมก็คอยหมั่นคนนะครับเพราะว่าจะได้เหลืองพร้อมๆกันนะ กระเทียมที่ผมเลือกใช้เป็นกระเทียมจีนกับกระเทียมไทยนะครับเพราะว่าเราต้องการความหอมจากเปลือกกระเทียมไทยนะครับแล้วก็ต้องการเนื้อกระเทียมมากหน่อยก็กระเทียมจีนครับก็เลยนำมาผสมกันนะใครจะใช้อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะครับอันนี้ตามความสะดวกได้เลยนะครับ นะครับพอเราสังเกตว่ากระเทียมเริ่มที่จะออกสีเหลืองนะครับก็ใช้ได้แล้วนะ ให้เรานำขึ้นมาพักสะเด็ดน้ำมันรอก่อนเลยนะครับช้อนออกจากน้ำมันให้หมดเลยนะ กันไม่ให้ไหม้ครับ เรานำขึ้นมาก่อนที่จะเหลืองได้ที่นะครับเพราะว่า เดี๋ยวกระเทียมจะมีความร้อนสะสมอยู่ต่อครับเดี๋ยวจะเหลืองต่ออีกก็จะพอดี ถ้าเราขึ้นช้าเกินไปเดี๋ยวไหม้เราขมไม่อร่อยนะครับ นี่นะครับ จะได้กระเทียมเหลืองๆกรอบๆหอมๆไปแล้วครับ นี่เราพักรอไว้ก่อนนะครับ น้ำมันนี้ก็ตั้งไฟต่อเลยนะครับ รอให้น้ำมันร้อนจัดก่อนเลยนะครับ ตอนนี้พอน้ำมันกลับมาร้อนจัดได้ที่ครับ ก็ปลาที่เราเตรียมไว้นะครับ ให้เรานำ แป้งสาลีหรือว่าแป้งทอดกรอบก็ได้นะครับ โรยไปให้ทั่วตัวปลาครับ โรยแค่บางๆพอนะครับ นี่คลุกให้ทั่วเลย ให้พอติดติดแป้งก็พอครับ แล้วก็นำลงไปทอดได้เลยนะครับ แต่ว่าน้ำมันต้องร้อนจัดนะ ลงไปแล้วก็ยังไม่ต้องขยับนะครับ ปล่อยไว้ก่อนเลยนะ นะครับ เคล้าให้แค่แป้งติดให้ทั่วตัวปลาก็พอครับก็ลงทอดได้เลย เราจะไม่ได้คลุกแป้งไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเราไม่ต้องการให้ แป้งชื้นมากเกินไป มันจะเกาะตัวปลามากเกินครับ ทำให้ทอดออกมาแล้วดูไม่สวยงาม แล้วก็ แป้งจะแข็งด้วยครับ แค่เคลือบๆปลาแค่นี้ก็พอแล้ว ทอดด้วยไฟกลางๆนะครับ แต่ว่าก่อนจะลงปลาต้องน้ำมันร้อนจัดนะ ค่อยลงปลา แล้วก็พอใส่ลงไปแล้วรอสักพักนึงครับ รอให้ ตัวปลาเขาเซ็ตตัวดีก่อนครับ ก่อนที่จะไปขยับนะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะติดกระทะนะครับ นะครับ พอทอดมาสักแป๊บหนึ่งก็ขยับได้เลยครับ ปลาก็จะร่อนจากกระทะง่ายดายเลยครับ แล้วก็ระหว่างตัวปลาก็เขี่ยๆซะหน่อยครับ ให้เขาแยกจากกันนะ ไม่เกาะกันเป็นแพนะครับ กลิ่นหอมดีมากครับ ขมิ้นเวลาลงไปโดนน้ำมันร้อนๆแล้วหอมฟุ้งน่าทานมาก ความแรงของไฟนี่ก็ขึ้นอยู่กับปริมาณแล้วก็ขนาดของกระทะที่เราใช้นะครับ ถ้าเกิดเราทำกระทะใหญ่เราทอดปริมาณมากก็ต้องเร่งไฟให้แรงขึ้นมาตามนะครับ แต่เกิดเราทำน้อยๆก็ใช้ไฟที่เบาลงครับ ไม่งั้นเดี๋ยวปลาจะไหม้ซะก่อนที่จะสุกเหลืองกรอบนะครับ เมนูนี้ก็จะเป็นเมนูที่ทำทานง่ายๆครับ เป็นกับข้าวก็อร่อยครับ เป็นกับแกล้มก็ดีนะ ทานเล่นๆก็เพลินดีครับ ทำง่ายมาก ใครต้องการจะทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดก็สามารถทำได้นะครับ ตรงนี้ก็อร่อยเข้ากันดี หรือว่าถ้าเกิดเอาง่ายๆก็พริกน้ำปลามะนาวแค่นี้ก็อร่อยมากแล้วครับ พอปลาด้านแรกเราทอดมาได้สักพักนึงครับ ก็เริ่มจะเหลืองก็พลิกกลับได้เลยนะครับ ทอดให้เหลืองสวยกรอบทั้งสองด้านเลยนะครับ เนี่ยครับ ตอนนี้ผมก็ทอดปลามาได้ประมาณ แปดถึงสิบ นาทีแล้วครับ ปลาก็จะสุกได้ที่ดีแล้วนะครับ ให้เราปิดไฟได้เลยนะ แล้วก็นำปลาขึ้นมาพักใส่เหรียญน้ำมันรอไว้ได้เลยครับ นี่สีเหลืองสวยน่าทานมากครับ กลิ่นก็หอมดีมาก นี่เลย ปลาทอดขมิ้นครับ นี่เลยครับ เสร็จแล้วเราก็จัดเรียงใส่จานเลยนะ ตามด้วยกระเทียมเจียวที่เราเจียวเตรียมไว้เมื่อสักครู่ครับ เหลืองๆกรอบๆเลยครับเนี่ย หอมมาก โรยไปทั่วๆได้เลยครับ แล้วก็ ตกแต่งเพิ่มความสวยงามนิดหน่อยครับ เท่านี้แหละครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ปลาทรายทอดขมิ้นครับ ทานคู่กับพริกน้ำปลามะนาวนะ เท่านี้ก็อร่อยจนลืมอิ่มแล้วครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ